ได้เหรอ
ปกติครูดาวเขาไม่ให้บัฟไม่ใช่หรอ
ตัวไม่ไหว
ลองคนทับนะครับไม่ใช่ได้
เอาแล้ว
ไอ้เฮียนี่เอ๋ยนะบอกกูพวกเยอะแต่คุยงง
เจ๊ไม่ได้เจ๊
แกบ้าไอ้เหี้ย
ไอ้บ้าไอ้แก่บ้า
เฮ้ยรู้ว่าหมูจริงเจ๊เนี่ย
ผมเยอะผมเยอะ
ผมแย่
ไอ้เหี้ย
แย่พ่อมึงเหรอพ่อเป็นหมอปลาไอ้คุย
กินเล่น
โง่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 
กินผัดเผ็ด
เจ๊
แย่ผมแย่กินผัดเผ็ดเล่น
มึงแกล้งบ้าอะไรปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
จานแม่งอยู่ควายโง่
อะไรมึงอะไร
มันก็จมงมหน่อยนะจ๊ะ
คุยใครจะไปเหมือนไม้พ่อมึงอะไงไม้งานวัดไอ้คุย
เฟี้ยวยามามึงอ่ะ
ไปปลูกพ่อมึงพูดมา
ฟังสภาพเสียงเบ้าพวกมึงก่อน
อะไรอะไรมึงอะไร
ทำหน้านี่หรอทำหน้านี่หรอโอ้ย
คุยเสียงความหล่อไอ้เหี้ยโอซีหน้าไอ้อัปลักษณ์
โอซีแม่งคอสามชั้นยังไม่
มึงหรือเปล่า
ว่าใครปะเนี่ย
ไอ้เหี้ยไปนุ่นกับเอามึงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โอซีควรอยู่
คุยพวก แบงค์เลเตอร์ไอ้คุย
ไอ้เหี้ย
ออกมาเถอะ
ไอ้แก่บ้าไอ้แก่บ้า
เอ้ยออกกูไม่หมดกูหมดคำจะพูดแล้ว
มา
บ๊อบ
มา
โ
อ้ยไม่โจไม่โจ